เลื่อนโหวตรับฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษ ประเด็นที่เลื่อนโหวตมันมาจากความไม่ชัดเจนหรือไม่แน่ใจในข้อเท็จจริง หรือมาจากข้อกฎหมายครับ ข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายครับที่เลื่อนครับ
อ่าเดี๋ยวขอขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
หลักๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการให้เกียรติระหว่างหน่วยงานนะครับนั่นก็คือระหว่าง ดี เอส ไอ กับกกต
ครับ
นะเนื่องจากมันมีกรณีคาบเกี่ยวนะบางเรื่องเนี่ยนะ
อืม
อาจจะอยู่ในอำนาจของทางกกตแต่ว่าบางเรื่องนะมันอยู่ในอำนาจของ ดี เอส ไอ
ครับ
นะครับ
อืม
เมื่อมันมารวมกันเนี่ยทางคณะกรรมการก็ได้มีการพูดคุยหารือกันมีการแลกเปลี่ยนกันนะครับมีการอภิปรายอะไรเป็นอะไรข้อกฎหมายอย่างไรนะครับหลังจากที่ได้รับฟังข้อเท็จจริงบางอย่างจากทางฝ่ายเลขาของที่ประชุมนะครับก็เลยมีความเห็นว่าเอาเนื่องจากเรื่องนี้เรื่องที่สำคัญนะครับเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจโดยทั่วไปนะแล้วก็เราต้องทำอะไรให้มันรอบคอบนิดหนึ่งที่สำคัญอย่างที่เรียนไปแล้วครับว่าต้องให้เกียรติกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือขออนุญาตก็คือกกตนะเพราะว่าโดยอำนาจตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับของทางกกตของท่านเนี่ยนะครับท่านก็มีอำนาจระดับหนึ่งในการที่จะสอบสวนดำเนิน
อืม ครับ
ดำเนินการ
ครับ
เกี่ยวกับคดีที่มาจากสาเหตุมันมาจากการเลือกตั้งแล้วก็หรือหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง
ครับ
นะอำนาจของท่านนะก็จะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่กฎหมายกำหนดเอาไว้
ครับ
นะครับเพราะว่าเราไปดู อันนี้ผมขออนุญาตพูดเฉพาะข้อกฎหมายนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเราไปดูตามพระราชบัญญัตินะครับประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งนะพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ครับ
ถ้าเราไปดูในมาตราสี่เนี่ยนะครับเป็นคำนิยามที่ให้อำนาจทางกกตเนี่ยเขามีอำนาจนะเกี่ยวกับการดำเนินคดีที่มันเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมือง
ครับ ครับ
ซึ่งในคำนิยามดังกล่าวนั่นนะครับ
ครับ
เขาให้คำนิยามคำว่ากฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองหมายความว่า กฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
กฎหมายว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา
ครับ
กฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการเลือกตั้ง
ครับ
กฎหมายว่าด้วยพรรคการเมือง
ครับ
นะกฎหมายว่าด้วย การเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับ
ครับ
หรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับและให้หมายความรวมถึงกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติ
ครับ
นั่นคือบริบทอำนาจหน้าที่ที่ทางกกทางกกตท่านจะเข้าไป รับผิดชอบตามอำนาจหน้าที่ซึ่งบัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง
ครับ
ค่ะ
ว่าด้วยคณะกรรมการเลือกตั้งนะครับพ
ครับ
อืม
ศสองพันห้าร้อยหกสิบ
ค่ะ
ครับครับ
ซึ่งทีนี้ ซึ่งทีนี้ประเด็นปัญหาเนี่ยนะครับ สืบเนื่องมาจากนะครับ ทาง ผู้นำเสนอ นะคือเลขาคณะกรรมการ คดีพิเศษเนี่ย
ก็คืออธิบดีอะโอเคอธิบดีเสนอฮะครับ
ที่บดีท่านก็นำเสนอเข้ามา มันมี ประเด็นที่นำเสนอเข้ามาอยู่ นะสี่ห้าประเด็น
ครับ
นะครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นนะ การกระทำผิดเกี่ยวกับนะเกี่ยวกับ กฎหมายนะ กฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่อง นะการได้มาซึ่งนะสมาชิกสภา โทษการการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา
ครับ
นะ ทีนี้ก็ ก็มีการพูดคุยหารือกันว่าเอไอ้กฎหมายฉบับเนี้ยกฎหมายตัวเนี้ยนะครับ
ครับ
ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยจะมีอำนาจนะหรือไม่อย่างไร นะครับมันเป็นอำนาจโดยตรงของ นะฮะทางกกตหรือไม่อย่างไรก
ครับ
็มีเหตุ อันที่ ควรนะปรึกษาหารือกับทางดีทางกกตเสียก่อน ว่า
ครับ
ท่านจะมอบหมายให้ทาง ดี เอส ไอ เนี่ยนะทำเรื่อง เกี่ยวกับนะการกระทำผิดตามนะ กฎหมายว่าด้วยการได้มาซึ่ง
ครับ
วุฒิ สมาชิกวุฒิสภาหรือเปล่า
ครับ ครับ
อืม
นะฮะ ก็เลยก็เลยถกกันตรงนั้นนะครับ ถกกันตรงนั้นเสร็จก็ที่ประชุมก็เห็นว่าเอาละนะเพื่อเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ย
ครับ
ควรจะเชิญนะท่าน คณะกรรมการนะ กกตเนี่ยนะเข้ามาพูดคุยมาหารือกันว่า ท่านจะว่าอะไรอย่างไรนะครับ
ครับ
นั่นคือประเด็นหลักนะที่ที่มีการเลื่อน
โอเค ครับ
การลงมติไปเมื่อวานนะครับ
ครับครับครับผมจะไฮไลท์สักนิดหนึ่งนะครับคุณวิเชียรตามกฎหมายว่าด้วยการได้มาซึ่งสว เขาก็บัญญัติไว้ชัดเจนว่าถ้าเกิดความผิดทางอาญาที่มันแตกลูกแตกหลานที่มันแตกปลายกันออกไป ในการดำเนินการในส่วนของอาญานั้นก็ยังให้เป็นอำนาจของกกต.อยู่นั่นแหละถูกไหมฮะ
ไม่ ไม่ไม่ใช่นะ มันไม่ถูกเสียทั้งหมดนะครับ
ครับ
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
มันยังไงฮะยังไงฮะ
มันอ่ามันมันอย่างครับมันอย่างนี้นะ
มีตรงไหนอีกคะ
ถ้าเราไปดูนะในพระราชบัญญัตินะ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งนะสมาชิกวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
นะ สองพันห้าร้อยหกสิบหนึ่งนั่นนะครับ
ครับ
ไปดูในเรื่องนะครับ บทกำหนดโทษหรือว่าฐานความผิดเนี่ย นะ ตั้งแต่มาตราหกสิบห้าถึงมาตราแปดสิบเก้า นะ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ กฎหมายนะว่าด้วยการเลือกตั้งและพรรคการเมือง
ครับครับ
จะไม่มีนะฐานความผิด ตามกฎหมายอื่น อย่างเช่นประมวลกฎหมายอาญาก็ดีกฎหมายฟอกเงินก็ดี นะฮะ ในพระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยเขาเขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนนะ
ครับ
สามารถไปดูได้ในมาตรา
ครับ
หกสิบห้าถึงมาตราแปดสิบเก้านะครับ
ครับ ครับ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 ดังนั้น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 ถ้าไปเจอความผิดทางอาญาไปเจอความผิดฟอกเงิน
ค่ะค่ะ แปลง่ายๆว่าอืม
ที่มันที่มัน
เกี่ยวเนื่อง
แตกปลายกันออกไปในส่วนนั้นมันต้องแยกให้กับหน่วยงานอื่นๆเขาเป็นคนจัดการแทนใช่ไหมฮะ
โดยกฎหมายอย่างที่กฎหมายอย่างที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยนั่นก็คือ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะว่าด้วยว่าด้วยการได้มาซึ่ง
สว
สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับครับครับ
มันไม่ได้เขียนส่วนนี้ไว้
เขาเขียน
อืม
อ่ะ
โอเคชัดเจนว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบหนึ่ง
เอ็ด
มาตราตั้งแต่ หกสิบห้าถึงแปดสิบเจ็ด ก็บัญญัติระบุถึงฐานความผิดนู่นนี่นั่นเอาไว้ปรากฏว่าไม่ได้ครอบคลุมถึงฐานความผิดว่าด้วยอาญาว่าด้วยฟอกเงินดังนั้นในการทำคดีเลือกสวถ้าไปเจอประเด็นอาญาประเด็นฟอกเงินก็ต้องแยกออกไปให้หน่วยงานอื่นๆที่เขามีอำนาจโดยตรงในเรื่องอาญาในเรื่องฟอกเงินไปจัดการแทนถูกต้องไหมฮะเพียง
แต่ อาญา กับฟอกเงิน มารับแทน
อ่า
แค่เพียงแค่อยากจะให้เกิดภาพให้เกียรติกันนั่งคุยกับกกต.กันสักนิดหนึ่งแยกตรงนี้มาให้ ดี เอส ไอ ทำนะโอเคไหมอะไรประมาณนั้นถูกไหมฮะ
อืม
อ่า
ถูกไหมฮะ
เข้าใจถูกต้องใช่ไหมคะ
อ่าคืออย่างนี้ฮะโอเคส่วนหนึ่งเข้าใจถูกต้องแต่ว่าเรื่อง เรื่องฟอกเงินก็ดีหรือเรื่องความผิดอาญาอื่นก็ดี
ฮะ
นะฮะ ถ้า อยู่ในอยู่ในกรอบอำนาจของพนักงานสอบสวนของคณะกรรมการ โทษของ ดี เอส ไอ เนี่ยนะ ทาง ดี เอส ไอ เขาก็นะสามารถที่จะดำเนินการได้แต่ทีนี้ว่าที่มันเป็นประเด็นเนื่องจากมันมีส่วนหนึ่งเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับ
ครับ
นะฮะ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะ
อืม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 
ว่าด้วยการได้มาซึ่งสวนะครับ
โอเคครับ
มันมันก็มีอยู่ติ่งหนึ่ง
โอเค
มีตรงนั้นเองติ่งหนึ่ง
โอเค
นะฮะติ่งนั้นเองที่เราเป็นการให้เกียรติกันว่าถ้าทางกกต.นะจะรับไปทำเองนะมันก็ไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าทางกกต.นะจะให้ทาง ดี เอส ไอ ทำก็สามารถที่จะมอบหมายได้ตามกฎหมายแต่ว่าความผิดอาญาอย่างอื่นนะตามที่มีการนำเสนอเมื่อวานเนี่ยนะดูแล้วเนี่ยนะไม่ได้อยู่ในอำนาจของ
โอเค อ๋อเข้าใจละ
กกต. ที่จะพิจารณานะครับ
เข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละดังนั้นดังนั้นคดี ฮั้วเลือกสวมันจะมีอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งนั้นก็ต้องคุยก็ต้องถามกกตเขาก่อนอีกส่วนหนึ่งนั้นเป็นอำนาจของ ดี เอส ไอ ที่จะเอามาทำได้เลยถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอเคเพื่อให้เกียรติกันดังนั้นวันที่หกมีนานั่งคุยกับกกตเป็นเรื่องเป็นราวสักนิดหนึ่ง โอเคเข้าใจละเข้าใจละ
ใช่ครับ
ชัดเจนนะครับว่า มันมีคดีอยู่สองส่วนมันมีความผิดอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งมันเป็นอำนาจตรงเฉพาะของกกตซึ่ง
เขียนไว้ชัดอืม
ซึ่งเขียนไว้ชัดอีกส่วนหนึ่งนั้นมันเป็นอำนาจที่ ดี เอส ไอ จะรับมาทำ ก็ได้ว่างั้นเถอะ
อืมเพราะมันไม่ได้เขียนในพรบ
เมื่อมาในราคาซังเมื่อมันมีสองส่วนที่คาบเกี่ยวอำนาจกันอยู่อย่างนี้ดังนั้นให้เกียรติกันนั่งคุยกันนิดหนึ่งไอ้ไอ้ติ่งที่
ฉบับนั้น
ที่ที่เป็นอำนาจของคุณน่ะคุณคุณคุณว่าไงคุณทำเองหรือส่งต่อให้ผมก็ได้นะอันก็ว่ากันไปอีกติ่งหนึ่งนั้นเป็นอำนาจของ ดี เอส ไอ หยิบมาทำได้เลยอันนั้นก็ว่ากันไปถูกไหมฮะจบนะตามนี้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ